ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ ช่องลิงลมจอมซนนะครับ นานแล้วที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ผมวันนี้ผมมานะครับแบบมีสาระนะครับ ก็คืออยากจะถามนะครับ ความรู้แลกเปลี่ยนนะครับ นะครับ ในเรื่องของการใช้งาน นะครับ อาวุธนะครับ อาวุธ ในการใช้งานที่มันสมเหตุสมผลนะครับ นะ ผมนะครับดูคลิปวิดีโอ นะครับ หลายหลายคลิปเลย นะครับ ที่ว่าจะมีเจ้าหน้าที่ใช่ไหมติดกล้องติดกล้องตรงหน้าอกเนี่ยนะครับหรือติดตรงหมวกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เวลาเข้าเข้าบ้านนะครับของผู้ต้องหาหรือการเข้าชาร์จเนี่ยนะครับ กลางคืนในเวลากลางคืนนะครับ ก็จะมีแบบ ผมก็ยังคิดอยู่ว่า เออ คือผมไม่รู้ว่าคือว่าถ้านะครับ เขาใช้ปืนรุ่นเก่าเรื่องของ ซี แซด นะครับ ที่ไม่มี นะครับ เครื่องช่วยตัวนี้ใหม่อย่างอย่างสมัยใหม่นะครับ แต่ว่านี่คือใช้ พี สามสองศูนย์ นะครับ P พี สามหกห้า นะครับ แล้วก็ใช้ก๊อกนะครับ ที่ผมเห็นเนี่ยประจำเลย ผมเห็นศูนย์เนี่ยศูนย์หลังเนี่ยผมรู้เลยว่าไม่ก๊อกก็ซิกแน่นอนนะครับ ต่อไปคราวนี้เสร็จแล้วเนี่ย นะครับผมเลยตั้งคำถามว่า เออ ปืนมันก็ถูกออกแบบมานะครับถูกออกแบบมาให้ใช้นะครับในการ ยิงต่อสู้ยุทธวิธีนะครับ แล้วก็มีเสริม option นะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตนะครับ ผมก็ใช้อาวุธนะครับ ขออนุญาตนะครับก่อนอื่นผมก็นะครับ เคลียร์นะครับ ปืนนะครับปลดซองกระสุนนะครับ เคลียร์นะครับ ปืนนะครับนะครับ นะครับนะครับ ตรวจสอบนะครับ กระสุนในรังเพลิงหรือไม่นะครับ ไม่มีต่อไปเคลียร์ ตั้งไกลนะครับ ไปที่ทางที่ปลอดภัยนะครับ ต่อไปนะครับ ผมมาพูด ในเรื่องนะครับของ กลางคืนเวลาเข้าพื้นที่นะครับ เข้าเรื่อง คุณจะเข้าชาร์จนะครับ เจ้าหน้าที่มันจะเข้าชาร์จนะครับ ถ้าเป็นผมนะครับ ปืนผมมีไฟฉายนะครับ ผมแค่นะครับ แตะนะครับ ดันไฟฉายผมติดนะครับ ตัวนี้นะครับ ความสว่าง แปดร้อย ลูเมนนะครับ แต่ บอกเลยว่าชัดจริงๆนะครับ ผมแค่นะครับ เข้าไปนะครับ มีกล้องใช่ไหมมีกล้องปุ๊บ สองมือนะครับ วิ่งเข้าไปนะครับ ตรวจการ ตรวจการดูนะครับ เข้าห้องต่างๆนะครับ เข้าห้องต่างๆ เสร็จปุ๊บ มือนะครับ เห็นไหมครับ นี่ใช้มือเดียวได้ด้วยนะครับสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับ นะเปิดลูกบิด เปิดห้องเคลียร์นะครับนะครับ เปิดแล้วปุ๊บทำมาทำแมงนะครับ การใช้งานของปืนนะครับ ถือว่ามีประสิทธิภาพในการควบคุมปืน เวลามีการต่อสู้นะครับ แต่ผมก็ยังเห็นแบบบางคลิปที่ผมจะมาพูดนะครับ ก็คือ นะครับ มีนะครับเครื่องช่วยนะครับ ก็คือไฟฉายนะครับ เข้าแบบนี้นะครับ แล้วก็อาจจะใช้แบบประมาณเนี้ยอยู่ข้างหลังศูนย์เนี่ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย นะครับ อย่างนี้เลยประมาณนี้เลย ผมถามว่านะครับ ผมอยากจะทราบนะครับ ในเมื่อถ้าเรามีแบบนี้แล้วเนี่ย นะครับกับการใช้อย่างเงี้ย พี่สะดวกอันไหนมากกว่ากันนะครับ นะเนี่ยคือมันต้องติดสองมือใช้สองมือ ซึ่งพอจะใช้ทีก็ต้องนะบิดอ่ะอย่างเปิดลูกบิดปุ๊บนะครับ เปิดลูกบิดปุ๊บนะครับ นะนี่นะครับอันนี้คือสามารถยัดนิ้วเข้าไกลนะครับทำการยิงได้แบบฉุกเฉินใช่ไหมครับแต่เนี้ย จะเปิดลูกบิดสมมติถ้าเข้าคนเดียวใช่ไหมถ้าไม่มีแบบ buddy buddy วิ่งอ้อมหลังไปเข้าประตูข้างหลังเข้าหน้าต่างนะครับแล้วมีเราอยู่ข้างหน้าคนเดียวสมมตินะครับอันนี้สมมติ เวลานั่นนะครับแบบอารมณ์ชั่ววูบอะมันมีผมว่าต้องมีบางคนที่แบบมีอารมณ์มีอารมณ์ชั่ววูบแน่นอนนะครับแบบ เอาเอาแน่อะไรประมาณนี้ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเข้าทำงานกันเป็นทีมนะครับแต่นี้ผมพูดถึงกรณีที่ ทำงานคนเดียวนะครับแบบเจอประจันหน้ากัน เสร็จแล้วปุ๊บเปิดประตูคราวนี้ไปแล้วฟับถีบส่องพอจะส่องปุ๊บพวกมากระซวกใส่ตั้ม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  ไอ้ตั้มนี้ไม่ใช่มีปืนนะอาจจะอย่างอะไรก็ตามแต่นะครับ นั่นแหละ ผมเลยแค่อยากจะถามว่า ผมว่าการใช้งานเนี่ย มันมี ทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันได้ นะครับออกแบบมา แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็เลยอยากจะฝากพี่ๆนะครับ นะเผื่อใครแบบเออ ยังไม่ได้คิดหรืออะไรต่างๆหรือยังไงนะครับเนี่ย ผมก็เลยว่าอยากจะมาบอกว่าเนี่ยถ้าใช้อย่างเงี้ย นะครับ โคตร work เลยแล้วโคตรสว่างอ่ะ นะครับสว่างมากนะครับสำหรับเจ้าไฟฉายนะครับ ผมมี ไอดอลนะครับอยู่คนหนึ่งนั่นคือครูตั๊กนะครับ อยู่ตอนนี้ไปเป็น ย้ายไปอยู่ สืบอยู่ที่จังหวัดหนองหนองคายแล้วได้น่าจะได้ย้ายกลับบ้านแล้วนะครับนั่นเป็นคอมอ่าเป็นสวาทครับ ตั๊กตั๊กนะครับผมก็เลยศึกษามานะครับ แล้วก็ยุทธวิธีต่างๆนะครับมีคือก็ศึกษาพออยู่พักหนึ่งก็เลยถ้านะครับพี่ๆนะครับ มีความคิดเห็นอะไรก็ ลองคอมเมนต์ดูครับเพื่อเป็นประสบการณ์ใหม่ของผมที่ตัวผมอาจจะไม่รู้นะครับแต่พี่ได้ประสบการณ์มากับตัวนะครับก็ บอกบอกกันได้เลยนะครับผมก็อยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นบางทีผมนั่ง นั่งดูอะไรเงี้ยบางทีก็มีแบบว่าสวนเข้ามาอย่างเงี้ยคือแบบ ก็เลยว่าเอออยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับพวกพี่ๆแบบบางคนนะครับที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถ บอกคุยกันได้นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ก็นะครับอันนี้ไฟฉายตัวนี้ก็สว่างนะครับถ้า แนะนำนะครับให้ใช้ นะครับพี่ๆหรือใครที่ต้องการไฟฉายเนี่ยลองไปดูนะครับ ผมใช้ Convoy ซี แปด พัทนะครับ Convoy ซี แปด พัท ผมบอกได้เลย หูตาแตกนะครับ โคตรสว่างนะครับ การใช้งานคือผมบอกเลยว่า ที่สุดละนะครับ คอนวอยเนี่ย หรือใครจะใช้ยังไงแล้วแต่แต่ว่าผมใช้ตัวนี้มาเนี่ย ซี แปด พัท สิบสอง กรุ๊ปโหมดนะครับ สว่างมากนะครับ ตัวนี้ อ่า หนึ่งพันหกร้อย ลูเมนนะครับ สว่าง สว่างจริงตัวนี้นะครับ ไม่ใช่แบบโนเนมแน่นอน มันไม่ใช่กิ๊กก๊อกอะวิ่งลงทุ่งยังเห็นเลยตัวนี้นะครับ นะ ผมคิดว่านะครับ ในการที่ผมอัดคลิปวิดีโอนะครับ คลิปนี้เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับพวกพี่ๆนะครับ ก็เป็นเวลาพอสมควรแล้ว อย่าด่าผมนะครับ ผมแค่อยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น คนไม่รู้ย่อมไม่ผิด นะครับ พวกพี่อาจจะมีประสบการณ์มากกว่าในการทำงานหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็คืออยากจะให้แชร์เฉยผมก็อยากจะรู้เป็น เป็นความรู้ที่มันอยู่ในใจ ที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นความรู้ที่แลก ที่แลกเปลี่ยนที่ผมไม่เคยได้รู้ เออ ต้องพูดแบบนี้ นะครับ นะ ยังไงก็นะครับ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หรือ นะครับ อยากจะให้ผมนะครับ รีวิวในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่ผมใช้ในการทำงานนะครับ ก็สามารถที่จะบอก ที่บอกกันได้เลย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ แต่ผมบอกว่าของที่ใช้เนี่ยนะครับ ใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับ ก็สามารถนำไปต่อยอดได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากพี่ๆนะครับที่ รู้นะครับ ก็นะครับใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ว่าแบบไหนดีกว่ากันแบบ ถือนะครับ สอง กับการใช้ที่นะครับ อยู่กับอุปกรณ์ของนั้นเลย ครับ ก็สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ผมจะลงเป็น YouTube นะครับ เพราะว่า YouTube เนี่ยค่อนข้างที่จะ อัดได้นานลงได้นานนะครับ นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่แชร์ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ นะครับ ก็สวัสดีครับ